สำหรับตอนนี้เป็นตอนที่สิบสาม ในรายการหนีบาป ขอย้ำกับบรรดาพุทธบริษัทไว้ก่อนเรื่องราวก็จะจบมันนานนัก การหนีบาปจริงๆให้ยึดสังโยชน์สามรายการ ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ก็คือการทำลายสังโยชน์ข้อที่หนึ่ง ได้จะมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตาย แล้วก็จำคำแนะนำขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่ทรงแนะนำกับคณะของเปสการี ว่าเธอทั้งหลาย ชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง จงอย่าประมาทในชีวิต คิดว่าความตายจะเข้ามาถึงเราในวันพรุ่งนี้ ข้อนี้องค์สมเด็จพระมหามุนีทรงแนะนำ ให้คิดว่าความตายอาจจะถึงเราวันนี้ไว้เสมอ จะได้ไม่ประมาทในการสร้างความดีเพื่อหนี หนีนรกกัน และข้อต่อไปองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ทรงแนะนำให้ยอมรับนับถือความดีของพระพุทธเจ้า ความดีของพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ และความดีของพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตร แนะนำให้ทุกคนทรงศีลห้าให้บริสุทธิ์ ถ้าปฏิบัติได้อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ทุกคนจะพ้นจากอบายภูมิคือนรกได้แน่นอน ตอนนี้ไปก็ขอคุยกับบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระชินวร ในเรื่องถึงอานิสงส์แห่งการ รักษาศีลข้อที่หนึ่ง ตามที่พระท่านบอกว่าปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ ก็แปลว่าข้าพเจ้าขอสมาทานคืองดเว้น จะไม่มีการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ขอให้แถมว่าจะไม่มีการทรมานด้วย เราไม่ฆ่าสัตว์ด้วย ไม่ทำร้ายร่างกายของสัตว์ด้วยอย่างนี้จะดีกว่า เมื่อตอนที่สิบสองได้พูดมาถึงเรื่องของศีลห้าข้อที่หนึ่ง แต่ยังไม่ทันจบ ก็หมดเวลาเสียก่อน ตอนนี้ก็ขอต่อกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ส่วนที่ยังค้างอยู่ก็หมายถึงว่าการรักษาศีลห้า ในชาติปัจจุบันแล้วก็ทราบแล้ว ว่าคนที่มีศีลห้าเป็นปกติโดยเฉพาะอย่างยิ่งศีลข้อที่หนึ่ง ที่เรียกว่าเว้นจากการฆ่าสัตว์และทรมานสัตว์ทำร้ายร่างกายสัตว์ ศีลทุกข้อจะต้องมีธรรมะแทรกอยู่เสมอ ถ้าศีลข้อที่หนึ่งนี่กับกำหนดสิบเหมือนกัน ธรรมะที่แทรกอยู่ในศีลข้อที่หนึ่งหรือกำหนดสิบข้อที่หนึ่ง ก็ได้แก่เมตตาความรักกรุณาความสงสาร โทษของศีลห้าว่ามาแล้ว ทีนี้ว่ามาถึงคุณ คนที่บุคคลรักษาศีลข้อที่หนึ่งได้ ในชาติปัจจุบันมีผลเป็นยังไงเป็นยังไงพูดมาแล้วในในตอนที่สิบสอง ตอนที่สิบสามนี้ขอพูดถึงคนที่พึงได้หรือผลที่พึงได้ในชาติต่อไป ถ้าขณะใดจิตของบรรดาท่านพุทธบริษัท ทรงอารมณ์ความดีความเยือกเย็น ได้แก่เมตตาความรักกรุณากรุณาความสงสาร แล้วก็ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ทรมานสัตว์ จิตใจของบุคคลนั้นจะมีความเยือกเย็นมาก เห็นว่าคนมีความความเมตตาความรักก็ดี มีกรุณาความสงสารก็ดี ท่านทั้งหลายเหล่านี้หน้าตาแช่มชื่น ยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นปกติ เห็นหน้าใครก็มีแต่การยิ้ม การยิ้มนี่บอกว่าเป็นคนใจดี และคนเราทุกคนบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย อาตมาก็พูดไปว่าทุกคน แต่อาจจะไม่ใช่ทุกคนก็ได้ สำหรับอาตมาเอง เห็นใครเขายิ้มเราก็ชื่นใจ บางทีคนที่มีศักดิ์ศรีใหญ่ มีวาสนาบารมีสูงพอที่เราจะพึ่งพาอาศัยได้ หรือคนที่มีรูปร่างหน้าตาสวยสดงดงาม ควรที่จะรักได้ แต่ว่าท่านหรือเธอทั้งหลายเหล่านั้นยิ้มไม่เป็น พวกเราก็ต้องเดินหลีก ท่านทั้งหลายจะหลีกหรือไม่หลีกอาตมาไม่ทราบแต่อาตมานี่หลีกแน่ คนยิ้มไม่เป็นนี่ไม่คบแน่ เพราะถือขืนคบคนประเภทนี้เข้าเราก็กลุ้มไปด้วย เห็นหน้าเธอทีไร หน้าเธอก็คล้ายๆกับหน้าเสือในครัวบ้าง หน้าวัตถุตักแกงบ้าง หน้าเหมือนหน้าเหมือนก็ภาชนะตักข้าวบ้าง อย่างนี้ดูไม่ไหว ดูไม่ไหว ถ้าสมัยก่อนเมื่อเป็นหนุ่ม ยังไม่แก่และยังไม่บวช คนประเภทนี้ไม่คบเลย แต่ว่าสมัยนี้ความเป็นพระ ถึงแม้ว่าจะมีการคบหาสมาคมบ้าง ก็ต้องคบกันอย่างผิวเผินเพราะเธอหน้าของเธอไม่ทำให้เราชื่นใจ ท่านหลายฟังอย่างนี้ก็คิดว่าหลวงตาแก่ที่กิเลสมาก ก็ต้องขอตอบว่ากิเลสจริงๆเมื่อเกิดออกคลอดจากครรภ์มารดากิเลสเท่าพวกท่าน หรือบางอย่างอาจจะมากกว่าพวกท่านก็ได้การเกิดวันนี้ทุกคนปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่มีกิเลส คนที่จะมีกิเลสหรือไม่มีกิเลสก็ตาม แต่จิตใจก็ยังเป็นจิตใจเดิม ความรู้สึกก็เหมือนความรู้สึกเดิม เห็นหน้าคนที่มีการยิ้มแย้มแจ่มใสทุกคนก็ต้องแช่มชื่นเหมือนกัน อย่างพระอรหันต์ ท่านก็คงจะชอบใจคนยิ้ม แต่คนไม่คงไม่เกลียดคนไม่ยิ้ม แต่เห็นคนยิ้มไม่เป็นคงจะไม่เกลียดแต่น่าอาจจะสลดใจมากกว่า คงจะสงสารว่าโอ๋หนอคนนี้ไม่น่าจะฆ่าตัวเองเลย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนที่ยิ้มไม่เป็น คนที่คบหาสมาคมก็มีน้อย คนที่มีความจำเป็นจริงๆเขาจึงจะคบ เขาหวังประโยชน์ในการช่วยเหลือเขาเขาจึงจะเข้าหา แต่ถ้าประโยชน์ได้แล้วเขาคงไม่ไปหาคนหน้ามายิ้มต่อไป ถ้าจะเข้าหาไปใหม่ก็ต้องเข้าหาเพื่อต้องต้องการความช่วยเหลือ ก็รวมความว่าคนไม่ยิ้มนี่ขาดทุน หาคนรักยาก หาคนชอบใจยาก มาพูดคุณอานิสงส์หน้ายิ้มปัจจุบัน เพราะใจดีเมตตาความรักกรุณาความสงสารมีอยู่ประจำใจ จึงเว้นจากการฆ่าสัตว์เว้นจากการทรมานสัตว์เว้นจากการประทุษร้ายร่างกายสัตว์ คำว่าสัตว์ที่หมายถึงคนด้วย ถ้าตายจากโลกนี้ไปแล้ว ขณะที่เธอจะตาย หรือขณะที่ท่านจะตาย ถ้ากำลังใจเขาต้องจะสดชื่นเดินนาดเมตตาความรัก กรุณาความสงสาร จิตไม่มีการดุร้ายมีแต่จิตชื่นบาน รื่นเริงหรรษา ใจเปี่ยมชุ่มชื่นไปด้วยเมตตาและกรุณาทั้งสองประการ ท่านประเภทนี้ตายแล้วลงนรกไม่เป็น <coughs> เอากันชาติเดียวนะ <coughs> เอากันชาติที่ปัจจุบันว่าตายแล้วลงนรกไม่เป็น ถ้ากำลังใจเขานั้นอย่างต่ำก็ต้องเป็นเทวดาบนสวรรค์ยกามาวจรสวรรค์ ถ้ากำลังใจความเมตตาปราณีของท่านเข้มข้นก็ต้องไปเกิดเป็นพรหม รวมความความว่าท่านตายเมื่อไรท่านมีความสุขกว่าสมัยที่เป็นมนุษย์ เพราะสมัยที่เป็นมนุษย์นี่ เอาอะไรสุขจริงไม่ได้ ความหิวก็เป็นความทุกข์ การปวดอุจจาระปัสสาวะการปวดอุจจาระปัสสาวะก็เป็นความทุกข์ การกระทบกระทั่งกับอารมณ์ที่ไม่ชอบใจก็เป็นอาการของความทุกข์ การประกอบกิจการงานมีความเหนื่อยยากก็เต็มไปด้วยความทุกข์ ความป่วยไข้ไม่สบายก็เต็มไปด้วยความทุกข์ ปิยโตชายเตโสโก ปิยโตชายเตปยังพยัง ความรักมีที่ไหน ความทุกข์มีที่นั่น ความรักมีที่ไหนอันตรายมีที่นั่น กำลังใจนำไปหาอันตรายและความทุกข์ไม่เกิดประโยชน์ ความว่าความการพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็เป็นทุกข์ การถูกทรมานร่างกายจากโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเบียดเบียนตามกาลเวลา ถ้าถึงวาระที่จะต้องตาย อาการประเภทนั้นจะทรมานมากที่สุดทุกข์มากที่สุดแล้วก็ตาย รวมความว่าการทรงชีวิตอยู่ไม่มีอะไรดี ก็จะมีดีอย่างเดียวถ้าเราเป็นคนฉลาด ไม่ประมาทในชีวิตที่คิดว่าจะตายไว้เสมอ ยอมรับนับถือความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ ทรงศีลให้บริสุทธิ์ อย่างนี้ไปสวรรค์กันแน่ ฉะนั้นเมื่อท่านที่มีความเมตตาปราณีท่านตาย อย่างเลวที่สุดท่านก็ไปสวรรค์สวรรค์ก็มีความสุขพรหมก็มีความสุขอย่างกลางท่านไปเป็นพรหม การเกิดเป็นเทวดาก็ดีการเกิดเป็นคนก็ดีไม่มีคำว่าเด็ก เกิดปุ๊บร่างกายจะเป็นหนุ่มเป็นสาวทันที ร่างกายของเทวดาและพรหมไม่มีการแก่ เกิดวันแรกหนุ่มสาวเท่าไรอยู่นานเท่าไรก็ตามจะมีสภาพอย่างนั้น ความหนาวในเทวดากับพรหมก็ไม่มี ความหิวกระหายก็ไม่มีความป่วยไข้ไม่สบายก็ไม่มีความแก่ก็ไม่มี ความเหน็ดเหนื่อยของร่างกายของเทวดากับพรหมก็ไม่มี รวมความว่ามีสุขจริงๆที่ท่านที่ท่านเรียกว่าสุคติไปสู่แดนของความสุข อันนี้ก็เป็นอานิสงส์จะเมตตากรุณาทั้งสองประการในสิ่งข้อที่หนึ่ง เวลาที่ท่านจะต้องจากความเป็นเทวดาหรือพรหม ในเมื่อหมดหมดบุญวาสนาบารมี ลงมาคนที่มีเมตตานี่ไม่ไปอบายภูมิแน่ ก็ต้องมาชนปังอยู่ที่มนุษย์มนุษย์โลก กลับมารับความทุกข์ในความเป็นมนุษย์ใหม่ แต่ว่าการทุกข์ในเป็นมนุษย์ไม่เท่าไม่เท่าทุกข์ในอบายภูมิ พอมาถึงโลกมนุษย์แล้วจะได้อะไรบ้าง สิ่งที่ท่านได้อาการของความทุกข์เราไม่พูดกันเอาผลของความดีที่มีความเมตตาความรักกรุณาความสงสาร เว้นจากการฆ่าสัตว์ เว้นจากการทรมานสัตว์ เว้นจากการทำกายทำร้ายร่างกายสัตว์ อาการอย่างนี้ผลที่จะได้ก็คือหนึ่ง ผลของเมตตาความรักท่านผู้นั้นจะมีรูปร่างหน้าตาโซ่ทรงสะสวยมาก ขอทุกคนโปรดทราบว่าคนที่เกิดมาแล้วเขาสวยโซ่ทรงดี ดีไม่ดีก็ประกวดความงามชนะความงามเสียด้วย ท่านประเภทนี้สมัยที่เป็นมนุษย์ชาติก่อน ท่านมีเมตตาความรักเป็นปกติ อารมณ์คิดประทุษร้ายกับคนอื่นใดหายาก จะตอบว่าอารมณ์ที่คิดประทุษร้ายคนอื่นไม่มีนั้นไม่ได้เพราะยังไม่ใช่พระอนาคามี ถ้าเป็นพระอนาคามีก็ไม่ต้องมาพบกับความเป็นมนุษย์อีก ไปเป็นเทวดาหรือพรหมก็ต่อไปก็นิพพานไปเลย ในคนที่มีแต่มีเมตตาความรักกรุณามีเมตตาความรักกรุณาความสงสาร ในชาติก่อนที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์ จากความเป็นมนุษย์ชาติก่อนของท่าน ส่งผลเห็นชัดว่าเป็นคนทรงสวยรูปก็สวยผิวก็สวย คำว่าผิวสวยจะสวยตามในเขตที่เขาต้องการ บางเขตต้องการผิวขาวผิวท่านก็จะขาว บางเขตต้องการผิวเหลืองท่านไปเกิดในแดนสีเหลือง บางเขตต้องการผิวดำแต่ดำสนิทไม่มีริ้วรอยก็จะเกิดในแดนนั้น รวมความว่าเกิดในแดนไหนก็ตามเป็นคนสวยของแดนนั้น สวดทรงก็สวยผิวพรรณก็สวยหน้าตาก็สวยมีความยิ้มแย้มแจ่มใสติดมาจากชาติก่อน ชาติที่หลังเกิดมานี่ก็ยิ้มต่อไป แล้วก็เป็นที่รักของบรรดาประชาชนทั้งหลาย ทั้งคนทั้งสัตว์เห็นเข้าก็รักในท่าน เพราะสายบุญบารมีเมตตาความรักกรุณาสงสารเดิมของท่านมีอยู่ติดตามมา และในการต่อไปถ้าว่าไม่เคยฆ่าสัตว์เลย แล้วมีบ้างในการตีบ้างทรมานบ้างเล็กๆน้อยๆท่านผู้นี้จะไม่มีโรคไม่ไม่มีโรคมีภัยเลย จะไม่มีการป่วยไข้ไม่สบายเลยในการเกิดมา เพราะการป่วยไข้ไม่สบายที่บรรดาท่านพุทธบริษัท มาจากการฆ่าสัตว์หรือทรมานสัตว์ การไม่เคารพในศีลข้อที่หนึ่งนี่แหละเป็นปัจจัยให้มันเกิดการป่วยไข้ไม่สบาย ฉะนั้นบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ที่เคยมาพบอาตมาก็ขอร้อง ว่าช่วยหน่อยเถอะเวลานี้ป่วยไข้ไม่สบาย บางท่านไม่ใช่ขอร้อง และท่านทั้งหลายก็ไม่มาฟ้อง ท่านทั้งหลายมาซ้อมอาตมาก็ให้ และขอโทษในคำว่าซ้อมเนี่ย ซ้อมไม่ใช่เหมือนกับคนที่เขาซ้อมคือชกกันไม่ใช่อย่างนั้นชกแล้วตีแล้วต่อยแล้วทุบไม่ใช่อย่างนั้น จะว่าซ้อมหรือจะว่าต่อว่าก็ได้ แต่ความจริงท่านไม่ซ้อมไม่ต่อว่าแต่อาตมาผู้เดียว ต่อว่ายันพระพุทธเจ้าเลย มีหลายท่านที่มีอายุมากแล้ว ท่านป่วยไข้ไม่สบายอยู่มาก เห็นจะเป็นนานแสนนาน ในที่สุดเมื่อท่านมาถึงท่านก็ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน พอมาถึงก็ไม่รอแล้ว หลวงพ่อเจ้าคะทำไมฉันป่วยมากนัก เป็นมานานแล้วไม่รู้จักหาย กฐินก็ทอดผ้าป่าก็ทอดสังฆทานก็ทำ บาตรก็ใส่ศาลาก็สร้างโบสถ์ก็สร้างกุฏิก็สร้างบุญทุกอย่างทำหมด แต่พระไม่เห็นช่วยให้ปัดเป่าให้พ้นจากอันตรายคือการป่วยไข้ไม่สบายเลย รอพระก็ให้ ท่านจัวพระคำว่าพระคำเดียวในบรรดาท่านพุทธบริษัท พระตั้งแต่องค์แรกคือพระพุทธเจ้า ถึงองค์สุดท้ายพบกันเป็นแถวไปหมด โดนต่อว่า โดนต่อว่าอาตมานั้นไม่โกรธ อย่านึกว่าอาตมาเป็นพระอรหันต์หรือพระอนาคามีนะ ที่ไม่โกรธเนี่ยเข้าใจว่าคนป่วยไข้ไม่สบายเนี่ย ย่อมมีอารมณ์เดือดร้อนเป็นของธรรมดา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาตมาก็เป็นคนป่วยเป็นปกติ ขณะที่พูดอยู่นี่ก็ป่วย เวลานี้ ปีนี้คือพศนี้คือสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ลงสราเวลาทำบุญวันพระไม่ได้แม้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ตั้งแต่วันที่สิบสี่พฤษภาคมตั้งแต่วันที่สิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด จนทั้งถึงเดือนกำลังที่พูดอยู่นี่เป็นวันที่สิบแปดธันวาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ยังไม่สามารถจะลงแสดงพระธรรมเทศนาที่ศาลาได้เลย ปีนี้มันป่วยจริงๆป่วยยาวขั้นถึงขั้นตายกันหลายวาระถึงสี่ครั้ง มันทรมานอย่างหนักอาตมาถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ที่พูดอย่างนี้จะคิดว่าเป็นพระอรหันต์นะจะผิด หรือว่าจะผิดเป้าหมาย คำว่าเรื่องธรรมดาก็หมายความป่วยเสียจนชิน วันไหนไม่ป่วยไม่มี ตั้งแต่อายุยี่สิบแปดเป็นต้นมาป่วยเป็นปกติ จะพูดง่ายๆก็เป็นอาชีพป่วย ในเมื่อการป่วยเป็นปกติอย่างนี้จะเห็นใจคนป่วย ฉะนั้นญาติโยมที่จะมาต่อว่าจึงไม่อยากไม่นึกตำหนิท่านเลย แต่ว่าสงสารท่าน สงสารเพราะอะไรเพราะว่าโทษปาณาติบาตในชาติก่อน ท่านฆ่าสัตว์หรือทรมานสัตว์ไม่มาก ที่ฆ่าคงไม่มากนัก แต่สัตว์ที่ถูกทำร้ายและถูกทรมานนั้นมาก โทษอันนั้นยังให้ผลท่านมาป่วยมากแบบอาตมา ที่เวลาเทศก็หาว่าเอาตัวยกตัวเข้าไปเปรียบเทียบนี่ไม่ได้เทศที่นั่งคุยกัน นั่งคุยกันไม่ใช่ของแปลก เรามาโชว์ความชั่วกันอาตมานี่ชาติก่อนคงชั่วมาก ให้การป่วยไข้ไม่สบายที่กระทบกระทั่งมาก รวมความว่าการทรมานสัตว์มากก็เราก็ป่วยมาก แล้วก็ป่วยนาน ถ้าทรมานสัตว์น้อยก็ป่วยน้อยแล้วก็ป่วยไม่นาน นี่ในขั้นของการทรมานและทำร้ายนะ ท่านี้ว่าการถึงการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเอากันตายเลย ท่านบอกว่าบุคคลที่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นอาจิณกรรม ที่ท่านพูดเป็นคำบังเพยตามภาษาชาวบ้านว่าวันดีไม่ละวันพระไม่เว้น ท่านประเภทนี้ถ้าไปเกิดในชาติต่อไป ท่านจะไม่เห็นแสงพระอาทิตย์เลย แสงพระอาทิตย์และแสงพระจันทร์ไม่ได้เห็น หน้าบิดามารดาของท่านท่านไม่มีโอกาสโผล่มาเห็นทั้งนี้เพราะอะไรเพราะแท้งในท้อง ไม่ทันเห็นเดือนเห็นตะวันท่านก็แท้งแล้ว ตายแล้ว ต่อมาท่านกำลังบาปเบากว่านั้นนิดหนึ่ง วันดีไม่ละแต่วันพระเว้น ท่านประเภทนี้พอคลอดจากครรภ์มารดาก็ตาย อาจจะคลอดปุ๊บตายปั๊บหรือคลอดมาในวันสองวันตายก็ได้ท่านประเภทนี้ จำไว้ดีนะ ต่อมาถ้าบาปน้อยกว่านั้นอีกหน่อยฆ่าน้อยไปกว่านิดแต่ยังมากอยู่ เป็นเด็กพอเดินได้แข็งก็ตาย ฆ่าสัตว์น้อยกว่านั้นอีกนิดหนึ่งเป็นเด็กที่แข็งแรงใกล้จะหนุ่มก็ตายจะหนุ่มจะสาว น้อยกว่านั้นอีกหน่อยพอหนุ่มสาวเต็มตัวก็ตาย น้อยกว่านั้นอีกหน่อยหนึ่ง พอเป็นวัยกลางคนก็ตาย น้อยกว่านั้นเหลือหน่อยๆเป็นบาปไม่มากนักฆ่าไม่มากนัก อายุถึงอายุขัยจึงตายหรือเลยอายุเลยอายุขัยจึงตาย นี่ว่ากันทั้งด้านความตายบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย มีหลายท่านมาคำนึงพึงคิด ว่าคนที่เกิดตัวเล็กนิดทำไมจึงตาย มาถามกันเยอะ น่าสงสารเด็กบางท่านก็บอกว่าเด็กมันมีบุญ ยังไม่มีการทรมานมากกว่าตายแต่ความจริงไม่ใช่นั่นคือโทษปาณาติบาตติดตามมาโปรดทราบไปด้วย ความจริงคนหรือสัตว์ที่ตายไม่น่าจะร้องไห้ เพราะว่าไม่มีใครอยากตายมันตายของมันเอง ในเมื่อเราเองเราก็ห้ามความตายไม่ได้คนอื่นตายเราจะร้องไห้ทำไมไม่ควรจะถือประเพณีการร้องไห้ควรจะเอาเป็นครู เอาเป็นครูสอนเราว่าถ้าเด็กกว่าเรามากเท่าไหร่แล้วก็ตั้งใจไว้ว่าที่ขนาดเด็กกว่าเราเขายังตาย แต่เมื่อเราเป็นผู้ใหญ่กว่าทำไมจะไม่ตายความตายอาจจะถึงเราในวันพรุ่งนี้เอาเป็นครูไปเลย ไม่ว่าถึงโทษแต่ว่าถึงคุณมั้งล่ะ คุณของท่านที่ไม่ไม่ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเลยอันนี้เกิดมาในชาตินี้อายุยาวเลยอะ เรียกว่าเลยอายุไข เวลานี้อายุไขเจ็ดสิบห้าปีท่านหลายเหล่านี้อาจจะร้อยปีเศษ อันนี้ท่านที่ไม่ทรมานสัตว์ ท่านจะไม่มีการป่วยไข้ไม่สบาย หากว่ามีการฆ่าสัตว์น้อยอายุก็มากหน่อยแต่ไม่อาจจะไม่เต็มอายุไขเป็นต้น รวมความมันนอกจากจะเป็นคนสวยแล้วก็เป็นคนมีอายุยืนนาน แล้วไม่มีโรคภัยไข้เจ็บปวดเบียดเบียนถ้าไม่ฆ่าไม่ทรมานและไม่ทำร้ายร่างกายสัตว์ จึงขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ผู้เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระจอมไตร ท่านที่ต้องการหนีนรก การหนีนรกด้วยวิธีหนึ่งคิดว่าความตายจะถึงเราในวันนี้ รวบรัดความดีคือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ อันนี้เราหนีความตายได้ชาติเดียว ชาติต่อไปถ้าเราลืมอาการนี้มันก็ต้องลงนรกกันเหมือนกันนรกมันตามทัน หากว่าเรารักษาศีลได้ทรงตัวทั้งห้าข้อ ถ้ารักษาได้ห้าข้อแสดงว่าเป็นการกั้นกำแพงห้าชั้น ที่ถ้าเรารักษาได้ข้อเดียวก็เป็นกำแพงชั้นเดียว ถ้ากำแพงชั้นเดียวหรือตอนเดียวเนี่ยบังเอิญ เป็นสุดกำแพงไปมันลงนรกได้เหมือนกัน นี่ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านหากว่ายังจะทรงศีลได้ข้อเดียวก็ทรงให้มั่นคง ทำกำลังกำลังใจให้ถึงขั้นเข้าขั้นของฌาน คำว่าฌานเป็นยังไงฌานนังแปลว่าการเพ่ง ท่านแปลแบบนี้แปลตามศัพท์ไม่หนักใจ แต่หนักปัญญานิดว่านั่งเพ่งก็จะไหวหรือหูตาแสบไปหมด มีหลายท่านบอกให้ไปดูภาพพระพุทธรูปนั่งท่านน้ำตาไหลไปเลยตาแสบ ไม่ว่าถึงกำลังใจเมตตากรุณาความรักทำให้ฌานเป็นยังไงให้จิตทรงอารมณ์ ให้เข้าใจว่าฌานคืออารมณ์ชิน ชินกับความรักชินกับความเมตตา ชินกับการให้อภัยกับคนและสัตว์ที่มีความผิด ไม่คิดอยากจะประทุษร้ายใครแต่อาจจะต้องคิดนะยังไม่เป็นอนาคามี แต่ถึงอย่างไรก็ดีถ้าคิดแล้วก็เลิกง่ายไม่ทำร้ายจริงๆไม่ฆ่าจริงๆไม่ทรมานจริงๆถ้าจิตใจทรงอยู่อยู่อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง ยังไงยังไงกำแพงชั้นที่หนึ่งก็สามารถกันนรกได้ แต่ยังไม่ถือว่าทุกชาติ เอาแค่กันแค่ชาติเดียวก่อนถ้ากั้นกำแพงถึงห้าชั้นนี่กั้นกันนรกทุกชาติเลยบาปตามไม่ทันแน่ดันมาไม่ถึง เมื่อในเมื่อมองดูเวลาบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เห็นเวลาก็ไปยี่สิบเก้านาทีเศษ ก็ต้องขอลาบรรดาสาวกองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ที่กำลังนั่งฟังอยู่นี้ ในงวดหน้าต่อไปฟังกันใหม่ถ้ายังมีความประสงค์ ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านจงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลผลและจงไปด้วยจาตุและพิตพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวันนะสุขะพละและปฏิภาณหากทุกขั้นพึงประสงค์สิ่งใด ก็ขอความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี